รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP สามแถวพร้อมหลังคาแต่ง VIP มาให้ ราคาสุดพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะ เจอเจอกับน้องเฟิร์นอีกแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆชาวแฟนเพจและชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะ ที่สาขาสนามบินนะคะ น้องเฟิร์นจัดรถตู้สวยๆมาฝากกันนะคะ ใครที่เป็นสายทำเงินทำงานบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ มาชมคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ำสเปคคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Toyota Commuter สองจุดแปด จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ได้เกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ใส่หลังคา VIP มาให้นะคะ แอร์ไมโครบัสมาให้เจมๆสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มมาดูในสองโฉมหน้ากันเลยค่ะคุณพี่นะ กระจังหน้านะคะ ได้โครเมียมมาให้นะคะ บอกเลยว่ามาในสภาพสวยๆ อันนี้รถเพิ่งลงมานะคะ เพิ่งล้างเพิ่งทำความสะอาดให้นะคะ ขัดสีฉวีนวลให้ใหม่แล้วเสร็จสรรพค่ะคุณพี่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ โครเมียมไม่มีสนิมเลยค่ะคุณพี่ขาสภาพใหม่กริบเลย และในส่วนของดวงไฟค่ะพี่ขาดูได้เลย สภาพดวงไฟคือใหม่มากนะคะ ได้ดวงไฟฮาโลเจนมาด้วยนะคะ สภาพสวยๆ ยามค่ำคืนนะคะ สว่างไหวแน่นอน เหมาะสมสำหรับรถทำเงินทำงานนะคะ เอาไปวิ่งงานได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ อ่ะไฟตัดหมอกบ้างค่ะสำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ก็มาในสภาพสวยๆเลยนะ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ อันนี้ดำๆอันนี้เคลือบสีให้เรียบร้อยนะ เคลือบให้แวววับทั้งคันแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวสีรถค่ะ รับประกันว่าเป็นสีแท้สีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีตัดต่อเสริมสร้างแน่นอนนะคะ ของเรารับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำค่ะ แม่เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันแน่นอนนะคะอ่ะถัดมาด้านข้างกันบ้างค่ะ กระจกค่ะ กระจกมองข้างพี่ขาติดไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นทูโทนนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ สภาพสวยเดิมกริบ ไม่มีร่องรอยการขูดขีดเลยอ่ะขยับลงมาด้านล่างนิดนึงค่ะพี่ตากล้องจ๋า คันนี้นะคะ ได้ล้อยางนะคะ เป็นยาเป็นยางโยโกฮาม่ามาให้นะคะ สภาพใหม่ๆเลยนะคะ ได้ล้อแม็กนะคะ เอ็ม เอส เอส มาให้นะคะ สภาพสวยนะคะ เป็นยางปีใหม่นะคะ ยางโยโกฮาม่าอย่างดีเลยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะพี่ขา สภาพยางใหม่นะคะ ออกไปไม่ต้องกลัวว่ายางจะบวมยางจะรั่วนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนของใหม่ให้ทุกคันนะคะอ่ะ ถัดมาด้านบนบ้างค่ะคุณพี่ขา เบ้ามือจับนะคะ ได้โครเมียมอ่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ กระจกค่ะ มีที่กันขโมยด้วยนะคะ สัญญาณกันขโมย แล้วความเดิมความปังก็คือว่ากระจกค่ะ แท้เดิมโรงงานมาให้นะคะ กลาปั๊มนะคะ เดิมๆจากโรงงานให้ทั้งคันเลยนะคะอ่ะเปิดดูโครงสร้างภายในกันหน่อยค่ะพี่ตากล้องจ๋านะคะ เริ่มจากแผงประตูกันเลยนะคะ ได้สีดำนะคะ สไตล์ไฟเบอร์ค่ะ สภาพสวยนะคะ สีดำยังเงางามค่ะ ขัดให้สะอาดสวยมาก ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ใส่แก้วน้ำได้นะคะ สภาพสวยไม่แตกไม่ร้าวนะคะลำโพงค่ะ เพลงเพราะนะคะ ม่านติดมาให้นะคะ สภาพสวยๆ ถอดซักล้างให้เรียบร้อยแล้วทุกบานเลยนะคะ ในส่วนของม่านอ่ะถัดไปดูในส่วนของหัวน็อตหน่อยค่ะ พี่ตากล้องจ๋า นะคะหัวน็อตที่แผงประตูนะคะด้านซ้ายมือข้างคนขับนะคะก็มาพร้อมกับหัวน็อตเดิมนะคะรับประกันเลยว่าไม่เคยแกะไม่มีแงะนะคะโครงสร้างต่างๆนะคะรายละเอียดนะคะหัวน็อตหัวน็อตนะคะแมทอาร์คลมสวยค่ะขออนุญาตดึงตะเข็บให้ดูบ้างนะคะพี่คะบอกเลยว่าเราขออนุญาตนะย้ำนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะทุกคันค่ะพี่คะสวยเดิมนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนค่ะนะคะรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะนานสูงสุดสองปีเลยค่ะใครอยากได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพนะคะทักหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะรีบติดต่อได้เลยนะคะอ่ะให้ดูกระจกกันก่อนนี่ กระจกแท้เดิมโรงงานมาให้ด้วยนะคะในส่วนของคันนี้เนาะ ของเดิมของแท้เลยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าหลักฐานมันดูอยู่ดูหลักฐานมันยังอยู่นะพี่นะอ่ะเปิดมาดูในส่วนของภายในกันเลยค่ะพี่ตากล้องจ๋านี่ เห็นได้ชัดเลยว่าได้เบาะมาให้นะคะขนาดใหญ่เบิ่มๆเลยนะคะขออนุญาตขึ้นมานั่งให้ดูเลยนี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ สำหรับภายในของพี่ขามาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ วี ไอ พี สามแถวให้สภาพเบาะคือสวยมากนะคะได้เบาะหนังนะคะแจ่มๆให้เลยพี่ขานะคะ เก้าที่นั่งนะคะสำหรับด้านหลังเนาะรวมคนขับก็เป็นเก้า สิบ สิบเอ็ดที่นั่งนะคะเสริมตรงกลางให้นะคะทั้งหมดนั่งได้สิบสองที่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วในส่วนของเพดานพี่ขาแต่ง วี ไอ พี มาให้นะคะหุ้ม วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์ไมโครบัสให้ และที่สำคัญนี่ใส่ลำโพงให้นะคะทั้งสี่ตำแหน่งเลยนะคะบอกเลยว่ามาในลำโพงสภาพสวยนะคะเสียงไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ยินนะพี่นะชัดทั้งคันแน่นอนนะคะสำหรับเสียงนะแล้วความม่านนะคะก็ นี่ ใส่มานะคะสีเดียวกับตัวรถเลยพี่ขาสภาพยังใช้งานได้จริงทุกตำแหน่งนะไม่เกิดการเสียหายนะตรงนี้ มีโลโก้นะคะทางออกฉุกเฉินให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สวยๆเลยพี่ขานี่สายบงสาย belt นะคะใช้งานได้จริงทุกตำแหน่งนะคะสภาพสวยไร้ตำหนินะคะและตรงนี้ค่ะ คอนโซลกลางนะคะเจ้าของเดิมทำมาให้เลยเรียบร้อยนะคะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มค่ะคุณพี่คะเสร็จสรรพแล้วสภาพสวยพื้นเพดานอ่ะพื้นตรงนี้ค่ะ แต่งมาเป็น two-tone นะคะสีเดียวกับตัวรถเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผงค่ะนี่แผงประตูนะคะทั้งซ้ายขวาคือหุ้มในส่วนของสี ครีมมาให้นะเบาะครีมคอนโซลครีมนะคะซ้ายขวาครีมนะคะม่านครีมค่ะตกแต่งมา two-tone เดียวกันเลยพี่คะสภาพสวยมากและสิ่งที่น้องเฟิร์นชอบเลยเขาทำไฟตรงนี้มาให้อ่ะมันมีแบบความตกแต่งนะคะลวดลายดูดีมากนะคะเก็บรายละเอียด detail มาดีมากนะคะใครที่ได้คันนี้ไปใช้ต่อบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะสภาพสวยมากคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยพี่คะนะสวยๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะกับราคานี้นะคะบอกเลยว่าแจ่มวาวแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อโครงสร้างด้านนอกกันเลยดีกว่านะคะ นี่สำหรับแผงประตูนะคะพี่ขาก็มาดูสภาพกันได้เลยเนาะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลย สภาพสวยมากนะคะ สวยเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของเราทุกคันนะคะรับประกันโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะตรวจเจอพี่ขาเอามาขายคืนได้เลยค่ะน้องเฟิร์นยินดีรับซื้อคืนให้และในส่วนของระบบความปลอดภัยนะใครที่มีแบบว่ารถไปต่อไม่ได้นะคะอยากจะใช้งานแม่ลงแม่เลงค่ะสามารถเปิดได้นะคะเรามีในส่วนของแม่เลงให้ทุกคันนะคะ สวยๆให้แบบนี้เลยนะคะ ใหม่กริบเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็สามารถเป็นไฟนะคะเปิดได้เช่นกันนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อด้านหลังกันเลยนะคะพี่ขานะคะสำหรับ แผงประตูนะคะก็มาพร้อมกับนี่ กระจกสวยๆกระจกแท้เดิมอย่างที่น้องเฟิร์นบอกว่าคันนี้นะ ไม่เคยชนมาอย่างแน่นอนไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาอย่างแน่นอนเพราะว่ามันมีกราปั๊มอะ ทั้งคันเลยนี่ทางออกฉุกเฉินให้สภาพสวยนะยางคู่หลังก็เป็นยางใหม่นะแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะคะยางเปลี่ยนใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะมาดูบั้นท้ายหลังกันบ้างค่ะพี่ตังจ๋านะคะได้ในส่วนของไฟนะคะ ไฟสวยมากไม่แตกไม่ร้าวเลยนะคะสภาพสวยไม่มีตำหนิเลยนะคะสำหรับของไฟนะ นี่ตัวไล่ฝ้าต่างๆสภาพสวยมาก กระจกมองหลังค่ะสภาพสวยไม่แตกไม่ร้าวนะคะ นี่ โลโก้ สวยๆนะคะโครเมียมนะคะไม่มีสนิมเลย บานท้ายนะคะเป็นบานท้ายเดิมนะคะคุณพี่ขาไฟหลังไม่แตกไม่ร้าวเลยอ่ะขออนุญาตเปิดในส่วนของภายในให้ดูหน่อย นี่ ชึบชึบชึบเลย สำหรับบานท้ายหลังนะคะคุณพี่ขาเริ่มจากในส่วนของนี้เลยค่ะพี่โครงสร้างนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาหุ้มหนังมาให้อ่ะหุ้มในส่วนของสีครีมมาให้ทำมาให้ใหม่นะเป็นสีทูโทนเดียวกันนะคะแล้วโครงสร้างคือเดิมกริบๆเลยพี่ขาไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คค่ะพี่ขาโช้คอย่างดีเลยนะคะแข็งแรงทนทานนะคะมาพร้อมหัวน็อตนะคะที่สะอาดสวยยังเป็นของแท้ของเดิมจากศูนย์ค่ะไม่เปลี่ยนไม่ถอดไม่หั่นไม่แกะไม่แงะนะคะตัวยางต่างๆนะคะไม่ซิดไม่เซียวเลยนะคะสภาพสวยตึงเป๊ะนะคะทั้งคันเลยนะคะแล้วในส่วนของตรงนี้ค่ะพี่ขาพื้นเพดาน พื้น พื้นตรงนี้เนาะ สีเดียวสีทูโทนกับทั้งคันเลยนะคะและคือสภาพสวยไม่มีรอยตำหนิไม่มีรอยแกะแงะต่างๆเลยนะคะหัวน็อตต่างๆนะคะสภาพสวยมากอืม รายละเอียดอะไรใดๆนะคะสภาพเดิมแล้วตั้งของสัมภาระได้เยอะนะอันนี้ ขนาด นั่งได้ด้วย ขนาดเป็นในส่วนของ ขนาดเป็นเบาะหนังสามแถวอะพี่ยังมีพื้นที่นะคะสัมภาระได้เยอะจุใจเลยนะกระเป๋าเดินทางสอดด้านล่างก็ได้ตั้งข้างหลังนี้ได้นะคะประมาณสิบใบเลยพี่นะคะอัดกันได้เลยนะคะใบเล็กๆเนาะตั้งกันได้สิบกว่าใบเลยนะคะสะอาดสวยและที่สำคัญออปชั่นมีมาให้จัดเต็มเลยคันนี้นะคะสภาพสวยมากนะคะนี่ ล็อกดงล็อกในข้างในนะคะก็ล็อกได้เหมือนกันนะคะ สวยมากนะคะ ของน้องเฟิร์นนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะสำหรับรถตู้นะคะ ใครที่มองหาไปวิ่งนะคะ ในส่วนของนับรับนักท่องเที่ยวนะคะ บอกเลยว่าของเรานะคะ มีไฟแนนซ์รองรับให้นะคะ ลูกค้าออกรถไปไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะ สามารถทำป้ายเหลืองได้เลย ไม่ต้องรอสองปีสามปีนะคะ นะสวยๆเลย และในส่วนของรถตู้ของเรานะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นแค่สามบาทกว่าเท่านั้นเองนะคะ ยังมีสิทธิพิเศษมากมายนะคะสำหรับเดือนนี้ที่เราให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ ตอนจบคลิปเลยดีกว่านะคะอ่ะ ขออนุญาตเปิดดูภายในสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาต่อกันภายในกันเลยนะคะสำหรับฝั่งคนขับบ้างนะคะพี่จ๋าอ่ะเริ่มจากแผงประตูกันเลยนะคะ มาในโทนสีดำให้แบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยมากนี่ กระจกปรับออโต้นะคะพี่ขาสวยเดิมแท้เลย เป็นไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ใส่แก้วน้ำได้นะคะ ลำโพงใช้งานได้จริงนะคะ เสียงไม่ดังไม่แพ้นะคะ เสียงยังดีอยู่นะพี่นะ ม่านนะคะ ซักล้างให้นะคะทำความสะอาดให้อย่างดีเลยสะอาดสวยนะจ๊ะแผงประตูหัวนงหัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะกลมสวยมากนะคะ ดูได้เลย ใหม่กริปนะคะ แท้เดิมโรงงานแน่นอนหัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลย ใสสะอาดนะคะหมดจดนะจ๊ะ สติกกงสติกเกอร์ต่างๆนะคะ สภาพสวยมากนะคะพี่ขาหรือว่าจะเป็นในส่วนของเม็ดอาร์คพี่ดูเลยนี่ ฝั่งคนขับนะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยมากนะคะ กลมสวยทุกจุดเลยนะคะ รับประกันของเราแท้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถปลอมแปลงโครงสร้างมาเราไม่ขายค่ะ เสรีไทยขายแต่รถสวยนะคะ รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายแน่นอนนะคะ ใครอยากได้รถสวยรถดีรถมีคุณภาพนะคะทักหาน้องเฟิร์นได้เลยอ่ะขยับมาดูด้านในกันเลยค่ะคุณพี่ขามาพร้อมกับเบาะหนังคู่หน้านะคะ สภาพเบาะสวยๆ ไม่ยับไม่ขาดค่ะ ตาคงตาแคบนะคะ ไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะ และในส่วนของเบาะ เบาะกลางอ่ะที่เขาเสริมมาให้อ่ะมันสามารถพับลงมาที่วางของนะคะ วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ สวยๆเลยอ่ะคอนโซลหน้านะคะ เป็นไงบ้างพวงมาลัยสวยเดิมโรงงานนะคะ ได้เกียร์ออโต้มาให้นะคะสำหรับคันนี้ฐานเกียร์สภาพใหม่เลยนะคะกีอ่ะหน้าจอทัชสกรีนมาด้วยนะคะคอนโซลเป็นสี two-tone มาให้แบบนี้เลยสภาพสวยไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ใหม่ๆให้เลย เพดานนะคะสาดใสไร้รอยเจิมนะคะพี่ขาใหม่ๆให้แบบนี้เลยเนาะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมนะคะ ในส่วนของ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะพี่ขานะสำหรับห้องหน้ารถนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะจ๊ะ เปิดในส่วนของห้องพระเอกตัวจริงกันเลยนะคะพี่ขาว่าคันนี้นะคะ เดิมแท้จริงไหมอ่ะดูด้านนอกแล้ว อย่าลืมดูภายในพี่ขาต้องเปิดให้ดูครบนะคะ เปิดให้ดูครบแน่นอนนะคะ แล้วฝากระโปรงหน้ายาวนะ เปิดได้มากนะคะ ไม่หนักเลย ผู้หญิงอย่างเราผู้หญิงอย่างเราเราก็สามารถที่จะเปิดได้เช่นกันนะคะอ่ะเริ่มจากบานหน้าเลยพี่ขา ฝากระโปรงหน้านะคะ จะเห็นจะเห็นได้ว่านะคะมีมอกอยู่ด้วยนะคะ บริษัทโตโยต้าออโต้วูดจำกัดนะคะ อันนี้เป็น รหัสนะคะจากป้ายแดงนะคะจากศูนย์เลยนะคะ เป็นมอกเดิมแท้นะคะ โรงงานให้นะคะ แล้วในส่วนของหัวน็อตต่างๆพี่ขานี่ไม่มีขยับเลย สภาพสวยมากนะคะ เดิมกริบนะคะ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนเลยพี่ขาฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะคันหน้าแก้มซ้ายขวาเดิมนะคะ ไม่มีขยับ ต่างๆ คือใหม่กริบนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ ตัวใส่น้ำมันเครื่องต่างๆ คือเราขัดสีเชามีนวลให้เราขัดนะคะ ขัดสีให้ใหม่ทั้งคัน แล้วก็ล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะคะ ก็คือแบบว่า ลูกค้าได้รถไปคุณภาพคับกล่องแน่นอนนะคะพรีเมียมโอเคแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ นี่ลูกค้าดูเลย จุด mark แต้มสีนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยพี่ ของแท้ของเดิมจากโรงงานให้นะคะ ใหม่กริบนะคะ นี่จุด mark แต้มสี อันนี้ไม่ใช่เป็นจุด mark จากสงกรานต์นะ ไม่ใช่เป็นการแต้มสีมาจากสงกรานต์นะพี่นะ อันนี้เป็นแต้มสีจากเดิมๆโรงงานให้นะคะ บอกเลยว่าใหม่เดิมแน่นอนนะคานหน้าเรียงสวยนะ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถตู้หน้ายาวนะคะ ไว้ใช้งานสักคันนะคะ แล้วได้ออโต้ด้วยพี่จ๋าขออนุญาตย้ำสเปคอีกครั้งนะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter สองจุดแปด จี แอล ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้เกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะคะ หุ้มเบาะหนัง VIP Air Microbus นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ราคาสุดพิเศษค่ะคุณพี่ขาขายแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นสิทธิพิเศษมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะนะคะน้องเฟิร์นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะคะ แล้วยังมีในส่วนของบัตรเสรีไทย Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะน้องเฟิร์นยังมีบริการฉุกเฉินคุ้มครอง สอง ปีให้ด้วยเลยนะคะ สอง ปีเลยจุกๆนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ รีบโทรหาน้องเฟิร์นได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ตองห้า คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย